หวาน กินข้าว กินข้าวพี่น้อง ข้าวขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องทุกการติดตาม มื้อนี้คือจั่งเฮ็ดอันนั้นบ่ได้เนาะนี่ คือเฮ็ดบ่ได้เนาะ กินข้าวเช้ายามมื้อเช้าก็สิได้อั่น กินข้าวเด้อพี่น้อง กำลังจำยำบ่ขาด เปรี้ยวหวานผัดเอ็นแซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บคัก กินแล้วก็มีหมักแตงโมกินนำ เมื่อวานไปซื้อหมักแตงโมมา กินหมักแตงโมเด้อพี่น้อง กินแตงโม อาหารเสริมแตงโม สวัสดีค่ะหนึ่งล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องมากินข้าว กินข้าวกับ กินข้าว ข้าวก่ำนำ มึงสิเอาข้าวก่ำมาให้เบิ่งพี่น้อง นึ่งข้าวก่ำไว้ เรียกข้าวข้าวก่ำ นึ่งข้าวก่ำไว้พี่น้องเพราะว่าอั่นซื้อเพิ่นมากิโลละแปดสิบบาทเพิ่นก็เลยให้ข้าวเหนียวมาตั้งหลาย ข้าวเหนียวขาวเอามาผสมข้าวก่ำอันนี้ผสมเด้อนี่ คันบ่ผสมมันสิดำกว่านี้อันนี้ผสม แซ่บแซ่บ มักข้าวก่ำพี่น้อง คันได้เฮ็ดนาสิเฮ็ดนาข้าวก่ำเนาะ บ่ได้เฮ็ดนาสิเฮ็ดจักสามไร่ดอก เบิ่ง หาเงินไปเช่านาเขาเฮ็ดก่อน นาเจ้าของให้คนเฮ็ด กินข้าวก่ำกับบักแตงโมพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บ เป็นคนมักข้าวเหนียวดำ ขอโทษขออภัยเด้อกินบ่สุภาพก็ได้ บ้านภาคอีสานเราเทิงกินเทิงเลียมือ กินแบบ ธรรมชาติเราเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมชาติ บ้านเรา มาเด้อผู้ใดกินข้าวอะ มื้อนี้กินข้าวแต่เช้าอยู่ มื้อ สิได้ไปกินยาพี่น้อง กินยาบ่ตรงเวลาหลายก็นั่น อืม กินข้าวสิได้กินยา แตงโม กับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวดำ บ้านเราเอิ้นข้าวก่ำเนาะ ก่ำพี่น้อง